รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
Run.
สวัสดีครับ พบกับ Vape On รีวิวน้ำยา EP ที่ 41 นะครับ ไม่เข้าใจไม่ได้มาคนเดียวนะ แอดมินมีนไปหวีผมอยู่ เสริมหล่อ
ออกกล้องต้องหล่อดิวะ
นะครับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
3 ตัว 3 เจ้านะครับ
เหมือนเดิมครับ เดี๋ยว EP หน้าจะเปลี่ยนเป็นเจ้าเดียวละ ประกาศไว้ให้รู้กัน สำหรับพ่อค้าน้ำยาที่อยากจะส่งมาให้ รีวิวนะครับ ก็ ส่งมาสัก 3-4 กลิ่นก็ได้ เราจะรีวิว EP หนึ่ง
เทปใช่เทปนั้นก็จะยก
เทปเดียวก็คือของคุณเลย เทปหนึ่งของคุณเลย เพราะว่า
ใช่
มีคนบอกว่า
มีสมาชิกตรงติงมา
ท้วงติงมาว่ามันเยอะ
มันเยอะมันจับชาย
มันจับฉายแล้วมันดูลำบากนะครับ
มัน ดูลำบาก
มันค้นหายากนะครับ แล้วเนื่องจากกูก็จำไม่ได้ด้วย บางคนถามว่าเอ้ยนี่อยู่ EP อะไร
เออ
กูจำไม่ได้ไปหาเอาเอง
ง่าย
นะ <laughs> ครับก็เดี๋ยว
จำไม่ได้จริง
EP หน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเค มีอะไรฝากไหมครับ ไม่มี
ไม่มี
นะครับ <laughs> โอเค
นะเริ่มเลย
อ่านโผยเลย
นะครับเจ้าแรก Black Jaguar นะครับเป็นน้ำยาน้องใหม่นะตัวนี้ส่งมาให้รีวิวนะครับ ขวดดำขวดแก้วนะ ราคา250 บาทนะครับ30 ml พร้อมส่งนะ250นี่คือพร้อมส่งนะครับ
พร้อมส่ง
ก็
กิน
ตีละขวดละ200แล้วกัน ง่ายๆ200 250พร้อมส่งนะครับ
กิน NY Blackberry Cheesecake เป็นไงล่ะ Blackberry นะไม่ใช่ Blueberry นะครับ อันนี้คือ Blackberry Cheesecake นะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาคอนเซปต์เขาคือสีดำ นะเขาจะพยายามทำอะไรที่เป็นสีดำทั้งหมด
เป็นนิก3นะนิวยอร์ก NY นี่น่าจะไม่เอานิวยอร์ก
นิวยอร์กนะ Blackberry
Blackberry Cheesecake
จะเป็นอะไรที่เป็นสีดำ ต่อไปก็อาจจะเป็น charcoal blackberry charcoal cheesecake นะถ่านชีสเค้ก
มึง ก็เก็บไว้ดูดเองไอ้สัส
<laughs> โอเค เขาบอกว่า Nic USA นะครับ <coughs> premium e-liquid ด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองกัน
Black Jaguar นะครับ
ครับ Black Jaguar นี่คือเสือดำ
นิกสูบรื่นไม่กระแทกคอแต่แน่นนะตัวนี้ยอมรับเลยว่าแน่นนะครับใครต้องการ nic แน่นๆนะสไตล์อเมริกันนะครับ จัดไปเลยนิกแน่นมากอร่อยนิกอร่อยนะ
เพราะว่า นิวยอร์กอะนี่นิวยอร์กนะ
นิกอร่อยดีนะครับ
เฮ้ยนิกมีอร่อยด้วยเหรอ
ก็ถึงว่ามันถูกแล้วก็
มันแน่น
มันรู้สึกว่ามีเนนมาใช่
มันโดนมันถึง
3-4 คำอะไรเงี้ย
ของแม่งดี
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 ตัวดีอ่ะบอกเลย <laughs> นะแล้วก็ กลิ่นนะครับเป็นแบล็คเบอร์รี่นะ ชัดนะครับแล้วก็ตบท้ายมันไม่ประมาณไปสัก 60% ปุ๊บแล้วชีสเค้กมาเลย นะครับกลิ่นชัดนะครับต้นมากลางปลายอยู่ครบ ถือว่าทำได้ดีเลยนะ กับแรงราคา200บาท250รวมส่ง นะถือว่าดี
ก็ 200นั่นแหละ <laughs> ค่าส่ง50
แล้วถ้าซื้อ2ขวดก็500ดิ
ใช่
อ๋อมันไม่ได้แยกกันดิ
ไม่ได้แย่
อ๋อก็ต้องตีขวดละ250
ก็จะให้ส่งฟรีว่างั้นเถอะ <laughs> ส่งให้ฟรี ซื้อกี่ขวดก็ส่งให้ฟรี
นะครับ ทำได้ดีออกมาทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์
อะไรนะเดี๋ยวทำเลยนะ
ทำได้ดีออกมาทีเดียว
โอเคพูดนี่เร็วๆทำให้เดี่ยวมาทีเดียว <laughs> หกขวดเดียวก็มีเจอรีเสิร์ชเลยเฮีย
นะครับ น้ำยา6อีกแล้วขวดแบบนี้ นะครับแบบล็อตเดียวกันเลยขวด6น้ำยา6นะครับ
เจ้าของเดียวกันปะวะ
เจ้าของเดียวกับโทน้ำ เอาไป 4.5 คะแนนนะครับ
ครับ สำหรับ Black Jaguar 4.5 ใช่ไหมพี่ Black Jaguar นะครับ nic แน่นมากนิ่มไม่กระแทกคอนะครับลื่นสูบง่ายแต่ nic แน่นนะครับสำหรับ Black Jaguar <coughs> กลิ่น blackberry cheesecake นะครับเนื่องจากผมไม่เคยกินแบล็คเบอร์รี่นะชีวิตนี้ไม่เคยกินแบล็คเบอร์รี่เคยกินแต่บลูเบอร์รี่ เลยไม่รู้ว่าแบล็คเบอร์รี่เนี่ยกลิ่นมันเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าตัวผมเองผมยังคิดว่ามันเป็นบลูเบอร์รี่อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าไม่เคยกินแบล็คเบอร์รี่ แต่กลิ่นออกมาดีนะครับกลิ่นชัดมากสำหรับไอตัวเบอร์รี่แล้วกันผมเรียกเบอร์รี่แล้วกัน กลิ่นตัวของเบอร์รี่เนี่ยค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ ประมาณ ไปคือกลางเบอร์รี่มากลางปุ๊บแล้วตบด้วยชีสเค้กเลยเข้ามาเลยนะครับต้นมากลางปลายอยู่ครบหมดนะครับเป๊ะเปี้ย ดีราคา250ก็ส่งฟรีก็โอเคนะครับไม่ได้แพงมากราคาสำหรับตัวของ Black Jaguar นะครับแต่ขวด6นะครับขวดเลอะน่าจะเจ้าของเดียวกับ
โทน้ำ <laughs>
โทนะครับ <laughs> ไปกันเอาไป 4.5 แนนครับตัวนี้
เป็น 9 คะแนน เปิดศักราชมาก็ 9 คะแนนเลยนะครับ
หลังจากไม่ได้รีวิวนานนะ มา
มาตัวที่2นะครับ
ไม่ได้มานานแล้วตัวนี้แหมสลากขาวเลยมองไม่เห็นด้วยมาริโอ
เห็นกันไหมเอ่ย มาริโอนะครับ
ชื่อ
น้ำยามาริโอ
มาริโอของมาริโอนั่นเองกลิ่น
คัตบูด
Cutwood Unicorn Milk นะครับตัวนี้บอกก่อนว่า ซื้อมานานมากเกือบ4 เดือนได้แล้วนะครับคือกะว่าเดี๋ยวจะไว้รีวิวนี่แหละ แต่เสือกดุดันดันดันเข้าไปจนมันอยู่ในลึกสุดนะครับเนื่องจากวันนี้ไปค้นมาอ้าวไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้รีวิวนี่หว่ากูก็เลยได้เวลานะครับเอามานี่150 บาทนะครับซื้อมา 150 บาท
30 ml
30 ml nic 3ซื้อมานะครับ ตัวนี้เป็น US Clone Series นะครับเพราะว่าของโอมันมีตัวที่แบบทำโคน อเมริกาทำโคนมาเล
หลายกลิ่นใช่หลายกลิ่น
นะครับหลายกลิ่นเลยของมาริโอนะครับก็
ใช่
เยอะมากของมาริโอถ้าเอาของมาริโอมารีวิว คิดว่าน่าจะปีหนึ่งน่าจะหมดน้ำยาของมันนะ
70 กว่าขวด 80 ขวดอ่ะ
เจ็ด เยอะชิบหายอ่ะ
เยอะมาก
ลองเลยครับ Unicorn Milk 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 มองไม่เห็นด้วย
ครับ
Unicorn Milk นะครับ ของอาจารย์โอ มาริโอผู้โดนกลั่นแกล้งนะกูพูดชื่อแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องมาถามผมนะ ไปหาซื้อเอาเอง นิกนะครับ นุ่มนิ่มลื่นเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนเดิมของมาริโอนะครับ ถ้าใครชอบอยากแบบ สัมผัสนิกก็เล่นไปนิก6เลยนะครับ เพราะว่าของโอนิก3นี่แทบจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับ กลิ่น Unicorn Milk ค่อนสำหรับผมนะกลิ่นค่อนข้างดีนะครับ หอม ประเด็นคือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเก็บไว้นานมากแล้ว เลยไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่าทำให้ปลายมันหายดูสีดิ ทำให้ปลายอ่ะมันหายลงหายไปนะครับ สูบขึ้นมาสูบแบบคือขึ้นมาเป็นสตรอเบอรี่นมปั๊บแล้วแม่งปลายแม่งหายหมดเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะนะครับไม่รู้เพราะว่าเก็บไว้นานหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะเก็บไว้นานเพราะว่าแรกๆมาดูดก็ปลายมันก็ยังอยู่นะ แต่ตอนนี้มันไม่มีเลยปลายอ่ะหายกิ๊บเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับ ก็ แหมจะเอางี้แล้วกันเราตัดปลายออกแล้วกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเก็บไว้นานหรือเปล่าเอาแค่ต้นกับกลางนะ เอาตัดสินแค่ตรงนี้นะต้นกับกลางนะถือว่าหอมนะครับ ขึ้นมาเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีนมตามนะครับ นมไม่เลี่ยนด้วยไม่เหม็นหืนไม่อะไร ก็ถือว่าทำมาได้ดีครับ ตัวนี้ Unicorn Milk Cut Wood 4 คะแนนครับ
มาริโอนะครับ นิกสูบลื่นไม่กระแทกคอไม่แน่นนะ กลิ่น มันจะอบอวลด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็มีเหมือนมีแบบครีมครีมบาร์เบเลียนอะไรพวกเนี้ย นะ มีครีมครีมนมนม
วานิลาอะไรพวกนี้ป่ะ มีไหมไม่มีเลย
ต้นมากลางอยู่นะครับกลิ่นชัดนะ ก็ ราคา150 บาทนะครับ เหมือนดูดน้ำยาอเมริกาถือว่าโอเคนะ
แต่นิกไม่เหมือนนะ <laughs> บอกก่อน
อันนี้ไม่เหมือน
นิกไม่เหมือนนะ
ใครอยากได้นิกแรงก็อย่างที่มินบอกไปเล่นใน6ไปเลยนะครับ
นิก 6กาไปเลยนิก6บอกเอานิก6มาเลย โอ้
ก็
แต่สั่งก็ต้องทำใจนิดนึงนะเพราะโอแม่งมั่ว <laughs> ชอบลงผิดไอ้เหี้ย
ตัวนี้เอาไป 3.5 คะแนนครับผม
อันนี้ตัดสินปลายเลยปะเนี่ย
เปล่า ไม่ชอบกลิ่นนี้เฉย
อ๋อไม่ชอบเฉยๆนะ ส่วนตัวนะ
ส่วนตัว
ไม่มีอะไรกับโอ้นะ
ไม่มี
<laughs> โอเค
มานะครับ
The Mist
The Mist นะครับ
หมอกมาแล้วนะ อันนี้เป็นกลิ่นใหม่ แต่มันออกมานานแล้วแต่
Pocky Banana 30 ml ราคา 250 บาท
ครับ
นิก ไม่2ก็3ประมาณเนี้ย
นิก3แหละ
เพราะบางตัวมันก็ใส่นิก2
เดี๋ยว อ่ะไม่เป็นไร ไม่ใช่ประเด็น
นะ
กิจราคา250บอกไปแล้วยัง
ใช่บอกแล้วกลิ่น Pocky Banana นะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลย The Mist นะครับกลิ่น
ครับ
Pocky Banana
ครับ
นะครับ nic สูบลื่นไม่กระแทกคอนะแต่แน่นนะแน่นนิดนึงนะครับยังมีความรู้สึกว่ายังมี nic อยู่นิดนึงนะ
นิดนึง
<coughs> เย็นนะครับ หวานด้วยนะครับสูบเข้าไปคำแรกเนี่ยคำแรก
คำแรก
ได้กลิ่น banana
กล้วยนั่นเอง
ชัดนะครับ ให้ความรู้สึกป๊อกกี้ ชัดเจนคำแรกนะ กลางก็ยังชัดอยู่แต่พอปลายหายใจออกมาเนี่ย มันบอกไม่ถูกมันเหมือนมีกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่กลิ่นไหม้นะครับ ผมบอกไม่ถูกอ่ะ <coughs> จะพูดว่าแหมคืออะไรอยู่แต่สำหรับตัวผมมันหายใจออกมามันเหมือนกลิ่นรากไม้ <laughs> มันเหมือนกลิ่นรากไม้อ่ะใครเคยแทะรากไม้เล่นจะได้เคยจะรู้ <laughs> ตอนเป็นเด็กเคย
ไม่แท้ไม้เหรอ
แทะรากไม้เล่น
โอ้โห เติบโตมาไงวะเนี่ยชีวิต โอ้โห
<laughs> นะ
อ่ะ
ก็โอเคเอาไป3คะแนนนะครับสำหรับตัวนี้
โอเค <coughs> The Mist นิก นิ่มสูบง่ายนะครับสำหรับตัวผมรู้สึกนิดเดียวไม่แน่นมากนะครับดูดง่าย ดูดเพลินๆนะเพลินๆนะครับ กลิ่น Pocky Banana <coughs> ขึ้นมาเป็นกล้วยนะครับแล้วก็มีกลางก็เป็นแครกเกอร์ แต่พอปลายนี่แหละ <laughs> พอมันผสมไอ้สองตัวนี้มันผสมกันแล้วมัน ประหลาดอ่ะ นะแต่ดูดได้นะ แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบเฉยๆครับแต่ขึ้นต้นมาโอเคละกล้วยเนี่ยเพราะว่ากลิ่นกล้วยแม่งทำยากด้วยแหละ กลิ่นกล้วยนี่แม่งกลิ่นปากเซียนเลยนะ ไม่เชื่อลองผมมีอยู่ขวดหนึ่งกล้วย ไปไหนเราก็ไม่รู้ใครเอาไปละกล้วย เหมือนดูด VG PG เปล่าๆเลยนะ
อ๋อ
<laughs> นะครับก็ โดยรวมถือว่าโอเคนะแต่ปลายเนี่ยปลายมันพอมันพ่นออกมากลิ่นมันแปลกประหลาดมันไม่ใช่ป๊อกกี้กล้วยแล้วอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากบอกคือมันเย็น มันเย็นนะครับมันเย็นที่ไอนี่คือเย็นนะไม่ที่ไอกันเนี่ยคือเย็นนะครับเพราะว่ามันเย็น ก็แปลก น่าจะทำไม่เย็นนะเพราะเป็นขนมนะครับโอเค ตัวนี้ก็ 3.5 คะแนนครับสำหรับเดอะ
เป็น 6.5 คะแนน มารีรันกันใหม่นะครับ
ครับ
Black Jaguar 30 ml ราคา
ครับ
250 บาทพร้อมส่งนะครับ
ครับ
กลิ่น NY Blackberry Cheesecake นะครับ
NY ครับ
nic สูบลื่นไม่แค่คอแต่แน่นแน่นมากตัวนี้ <coughs> นะครับ ต้นมากลางปลายอยู่ครบให้กลิ่น แบล็คเบอรี่ชัดเจนชีสชัดเจนนะครับคะแนนจะมาเป็น 9 คะแนน มาริโอนะครับ30 ml ราคา 150 บาทนะครับ nic 3นะครับกลิ่น Unicorn Milk นะครับ
เนื่องจากเก็บไว้นานไปไม่รู้เพราะว่าเก็บไว้นานหรือเปล่าปลายมันเลยหายไปนะครับ ก็ตัดสินกันที่ต้นกับกลางแล้วกัน อ๋อมันเก็บไว้นานมากมันเกือบ4 เดือนนะ
nic สูบลื่นไม่กระแทกคอนะครับ เหมือนรู้สึกไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ต้นมากลางปลายอยู่นะ
ครับ
คะแนนจะเป็น 7 คะแนน
ไม่มีอะไรพูดมากนะคนนี้
The Mist นะครับ
ครับ
30 ml ราคา 250 บาทกลิ่น Pocky Banana นะครับ
ครับ
nic สูบลื่นไม่กระแทกคอ แต่มีแอบนั่นนิดหนึ่งนะครับนิดเดียว
หลับตาหลับตาทำไม
ฮะจินตนาการ
นึกจินอยู่อ่ะโอเค
นะครับ กลิ่น Pocky Banana ครับ ต้นคำแรกชัดเจนกล้วยมาป๊อกกี้มาชัดนะครับ ให้รสชาติที่ชัดเจนคำแรกแต่พอพ่นออกมาเนี่ย อย่างที่บอกไม่รู้มันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะ
มันประหลาดมันประหลาด
มัน แล้วเย็นตัวนี้เย็นนะหวาน
เย็นด้วย
<coughs> ก็คะแนนจะมาเป็น 6.5 คะแนนนะครับ
ครับ จบแล้วเรียบร้อย EP 41นะครับ EP หน้าใครที่ส่งมานะครับ เดี๋ยวกูจัดให้เลยเทปหนึ่ง 3-4 กลิ่นเลย ถ้าเกิดเอาส่งมา <coughs> ส่งมา 3-4 กลิ่น ขอแค่นี้ไม่ต้องส่งมาที20กลิ่นของมึงนะกูไม่มีปัญญารีวิวให้ครับมันเยอะ เอาแค่แบบ3กลิ่น4กลิ่นนะเอาคัดตัว
ตัวท็อปมา
ท็อปมาเลยเนื้อตัวดีมาเลยนะไม่ได้ไม่ต้อง
คัดตัว feel แฟนมาเลย
feel แฟน feel แฟน โอเคครับวันนี้
แอดมินสุดหล่อสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ
Hello, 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 hello. Please stop calling my phone. Hello, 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 hello.